สวัสดีทุกคน ว้าย เพื่อน เพื่อน ไอ้เหี้ย จะกระโดดขอสวัสดีคนอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้ย ทุกคน เพื่อนไม่รอกันเลยนะ ขอโทษนะ ไป ชนไว้ กูอินเว้ย เออ ใช่ รหัสเพื่อน รหัส 3 ดู ไม่ใช่ 3 5 6 5 จะอยู่ต่อหรือว่าจะไปเลย เข้ามาสิ สเนกออย ช่วยพ่อด้วย สเนกออย กูขอ มานี่ นี่เลยมึงอะ นี่เลย มานี่เลยมึงอะ หาเก้าอี้ให้เด็กชายคนนี้นั่งหน่อยดิ มานี่เลยมึงอะ มานี่เลยมึงอะ เราจะหาหน้ากากเขียวให้นายใส่และนายก็จะสามารถเป็นพวกเราได้ โอเคไหม เออ ได้ โอเคนะ ถือว่าตกลงกันแล้วนะ มีข้อแลกเปลี่ยนแล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เอ้ย สเนกออย ได้มึง อย่า เองนะ ได้เองนะ สัญญาแล้วนะเพื่อน เออ กูรู้ กูสัญญาแล้ว งั้น มึงเป็นเพื่อนร่วมทริปนะ ทริปนี้จะเป็นทริปที่สำคัญที่สุดสำหรับนายเลยนะ ถือว่านายจะตายไปแล้ว ไป I see a love la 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 I see you now la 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 I want you to wake up la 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 I see you now la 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 I see you now la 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 I call you maybe la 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 On the lowest way la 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 Now may you so la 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 do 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 กูต้องการทองเพื่อน ไปซื้อปืน เออใช่ เรามีคนคนหนึ่งอยู่นี่ว่า เฮ้ย นายสัญญากับฉันแล้วนี่ว่านายจะพาฉันไปที่แห่งหนึ่ง ไม่อะนายสมควรติดคุกมากกว่า ไม่ฉันขอร้องแม่นะ เพื่อตังค์อ่ะเพื่อน ขอโทษนะ แต่นายต้องไปอยู่ในคุก อ้าว ช่างแม่งโอเค งั้นตามสัญญาเหมือนเดิม โอเค ฉันจับ การเอง มันน่าจะโกรธนิดนึง เห็นไหมแม่งทำไม่ได้ เหยียบย่ำแม่งเลย ไปติดเหมือนเดิมเหอะ I see I know where la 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 คกคกปุเซ่ yeah la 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 เพื่อนใหม่ เพลงจากลากันแล้ว ทุกคนเราจะฟังเพลงไว้ก่อนนะ ก่อนลา พอดีผมชอบฟังเพลงก่อนเล่นนะครับทุกคน เฮ้ย เจอบ้านร้าง หมู่บ้านร้าง ทุกคนจำเหตุการณ์นี้ไว้ โอ้โห เจอบ้านร้างทุกคน เป็นไง มาคราวนี้ผมจะไม่พูดอะไรละ ให้ทุกคนฟังเพลงไปอย่างชิวๆนะ เราจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเรา ฉัน ไม่ว่า อะไรเราจะกลับมาพบกัน ลาเราจะเป็นไป ให้จะมาเราถูกน้อยคนที่ ใจ ไงแล้วเราจะกลับมาพบกัน เอาลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วให้วันเท่าไรเราจะเป็นเพื่อนกัน อาจจะมีคนลา เราจะมากันนั้นว่ายังไงเราจะกลับมาพบกัน ลา ทุกคนเราตาย กูดบายนะทุกคน ยูฮู